ติดตั้งกล้องหน้าหลังนะครับ Nissan Tiida นะครับ เสียบกุญแจนะฮะ กล่องฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะกล่องฟิวส์นะครับ Nissan Tiida นะครับ อืม สตาร์ทเครื่องครับ กล้องติดครับ
พระรามที่สี่ หน้าสามย่านมิตรทาวน์เขตปทุมวัน
บันทึกนะครับ
ริมถนนวังเจริญเพชรเกษม
หน้าหลังนะครับ
แปดสิบเอ็ด เขตหนองแขม
นี่นะฮะ
ริมถนนเอกชัย เขตบางบอน
ดับเครื่องกล้องต้องดับนะครับ
แมนนิ่ง
ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ